จากฝนตกพี่น้อง ลองทางตอนเช้าวันที่5นะคะ ทางมื่นแฮงมาเบิ่งไอ้แน็กสิไปได้บ่ เหยียบลูก ผ่อนน้ำ เออไป เออคอย ถ้ามันขึ้นได้แล้วบ่ต้องเร่ง เออ ตีวงไกลๆ ไปเลยบัดนี้เลี้ยวเลย ไปสุดเลย โอ้ เลี้ยวไกลมาก พี่แน็กเลี้ยวไกลมากทุกคน ระวังกันแทนาเด้อไปขึ้นล้อ
ซุยกันแท้
เก่งมาก
โอ้เท่หม้องใดฮึ
เที่ยวแรก ก็ถอยดากเทหาไอ้หมอด ค่อยไปลูกหามีหลุมข้านไป ฝนตกพี่น้อง มื้อวานฝนตก ก็เลยค่อยๆเฮาก็ขี่เลนนี่แหละ อย่าฟ้าวไปเลนพุ่น เลนพุ่นเอาไว้รถเบา หยอดหลุมไปลูก ไม่ต้องรีบไปเรื่อยๆ อย่าเบียดขอบสาเด้อ ระวังหลุม เออ ประมาณนี้แหละ ไปเลี้ยว โอ้ไกลโพดวะเนี่ย เออบ่เป็นหยัง ได้อยู่ ไปบัดนี้ อันนี้ชั้นล่าง เออ ย่าน ไปเลยลูก ไปตามเขา แล้วก็ถอยตูดเข้า ถอยเทข้างกองนี่
ทำไมเขา
ถ้าไม่ก็ซ้ำตามดำแม่นบอก ถ้าบ่มั่นใจก็เปิดกระจก ได้บ่เปิดตามอ้ายเบิ่ง ไปเดินหน้ามาไหมอ้ายบอก เดินหน้า เออเฮ็ดมึงสั่นแสดงว่าเดินหน้าลูก ดำเลยอ้ายว่า เก่งมาก ไหลก็สามารถปล่อยเลย อันนี้แม่เห็น ถ้าพ่อเห็นแน็กสิเจอหนัก ขา
ทำไมอ่ะ
<laughs> มันไหลก็ช่างเดี๋ยวดินมันลงมันก็นี่เอง แต่ก็
ก็เขาบ่ให้ไหลไปไกล
มันเตลิดบ่จัน
บ่ดอก
ค่อยๆปล่อยเด้ออย่าให้มันโยกแรง เออไปให้มันโยกอีกให้มันฝาท้ายตึงๆ
ตึงบ่ล่ะ
บ่เดินไปอีกเดินไปทางดำนี่แหละย่างไปปกติ ไปนู่นเลยไปตรง ค่อยๆไปมันมีหลุม อันนี้ก็เป็นเบื้องต้นนะคะ วันที่5ของพี่แน็กที่มาขับรถดั้มช่วยพ่อ ก็ตามประสาแล้วเนาะพี่น้อง มื้อใดหม้องเพิ่นเฮ็ดยากเพิ่นก็สิงอแงเพิ่นก็บ่อยากเฮ็ด ถึงแม่จ่มแม่บอกแหน่เพิ่นก็สิ บ่อยากเฮ็ดแล้วจั่งซี้นะ พอเพิ่นใจดีเพิ่นก็ขับคือเก่า ไป ไปตรงพุ่นเลย รถเบาก็กวมร่องไปตรงนี้ก็ได้ ถ้าเราไปย่ำทางเก่าแล้วมันสิเสียทางนี่ไปนำฮอยเขานี่ ไปนำฮอยเขาเปดแล้วเห็นบ่ระวังสไลด์ลงทางเด้อลูก ค่อยๆนะลูก เพราะว่าทางพุ่นเอาไปแล่นรถหนัก พ่อไปยัง
อืม
พ่อถ่ายคลิปบ่
Yes.
ให้แน็กขับแล้วอะ แล่นเกียร์เดียวพี่น้องเกียร์สองแต่จั่งซี้ก็เกียร์สองได้อยู่ ดินมันนุ่ม ตอนขากลับสับสองก็ได้ ถ้าออกมาจากป่าหญ้าแล้ว เป็นไงบ้างขอถามความรู้สึกหน่อย
บ่ได้เป็นยังไงก็ไม่ขับปกติ
เออ ปกติว่าซั่นว่าเออแสดงว่าเริ่มสิเก่งแล้วแต่คัน เพิ่นถือเฮาบอกว่าอย่าจั่งซี้ให้เฮ็ดแบบนี้เลาสิตื่นเต้นเลาสิตกใจแล้วเลาสิสติเลาสิบ่อยู่กับเนื้อกับตัวอันนี้คือ เฮาเป็นแม่เฮาซ้อมเพิ่นนะคะเขาจะตกใจแล้วเขาก็จะทำอะไรไม่ถูก เขาก็จะเอ๋อ สักพักนึงกว่าสติสิกลับมานะคะ พ่อยอดเหยียบพ่อยอด พุ่ง เบิ่งในกระจกเอาก็ได้วะ รอดไม่รอดรอดไม่รอดโอ้ยพ่อยอดสายจวด
ข้าวโพด <laughs>
พ่อยอดเก่งมากเลย
แน็กชิดซ้ายอ่ะ เดี๋ยวนะ
โอ้ ของแท้ <laughs> สาวสองเสยว่ะ ถึงคิวพี่แน็กแล้ว พ่อบอกให้ลงท่าใดก็ท่าเก่าเห็นฮอยเจ้าของบ่ ถ้าบ่แม่นฮอยเจ้าของก็ฮอยคนอื่น ที่ตั้งท่าลง มื้อวานนี่เดินหน้า เอ้ย เอาหัวลงบ่อนะคะ ปีนขึ้นปากบ่อ แต่ว่ามื้อนี้ฝนตก เขาเฮ็ดแบบใหม่ คือลงเทื่อละคัน คือถอยตูดลงไป เดี๋ยววุ้นสิพาไปเบิ่งบรรยากาศตอนพี่แน็กถอยตูด เดี๋ยววุ้นจะลงไปข้างล่างนะคะ ให้เพิ่นอยู่ทางเทิงผู้เดียว โอ้ย เกือบบ่รอด อ้าว ไอ้แน็กมา เพิ่นว่าหยัง พี่แน็กถอยลงบ่อแล้ว ลงไป โอ้ บรรยากาศวันที่ 5 นะคะพี่น้อง ฝนตก เมื่อคืนก็ตก เมื่อวานก็ตก กวนจนว่าบ่ได้แล่นงาน เพราะว่าถนนมันลื่นพี่น้อง ขึ้นบ่อบ่ได้ ก็เลยหยุดตั้งแต่บ่าย 3 นะคะ มื้อนี้ก็เลยมาเริ่มใหม่ เริ่มใหม่ เฮ็ดถนนใหม่นะคะ น้องแน็กกะ นี่เป็นเที่ยวที่ 2 เที่ยวแรกบ่ติด นี่เป็นเที่ยว 2 นี่ก็เป็นบรรยากาศหน้างาน แล้วก็เป็นการซ้อมหัดขับรถของน้องแน็กนะคะ วันที่ 5 วันที่ 4 3 4 โอ้ วันนี้วันที่ 5 เว้าผิด ลำผิด ขออภัยหลายๆ เด้อพี่น้อง นั่น ติดแล้วหนุ่มอันนะ ไป เฮามาเบิ่งขึ้นบ่อลั่นๆ ของลูกชาย ลูกชายหัวแก้วหัวแหวน ไปแล้วพี่แน็ก เอาละ ไป สู้เขา สู้เขาพี่แน็ก รอดไม่รอด รอดไม่รอด โอ้ย เยี่ยม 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 ไปเลย โอ้ เก่งเก่ง พี่แน็กเก่งมากเลย ไป ค่อยๆ ไป ค่อยๆ หัดเนาะพี่น้อง มื้อใดถืกฮ้ายแน่เพิ่นก็สิงอแง เป้าหมายเฮาก็อ้อมสระนะคะ วิ่งอ้อมสระแล้วก็ไปเทตรงหนุ่มมอสยืนนะคะ เพิ่นย้านตกสระ เพิ่นแอบติล่ะ <laughs> โอเคค่ะ มื้อนี้พาเบิ่งบรรยากาศขึ้นบ่อลั่นๆ ถนนลื่นๆ นะคะ วันที่ 5 ในการทำงานนะคะ ไว้พ้อกันคลิปหน้า วุ้นเส้นสายมัน สวัสดีค่ะ